บี หม่าม้าได้กลิ่นอึอึเปล่า
เออ
ป้าหัวบังหมดเลย
หัวบังอะหรอกไงโอ
ไปอาบน้ำลูกหม่าม้าว่าอึอึเนอะโอ้โหดูมันหนาว
้ ว้าว
ป๊าป๊าปลุกไม่ใช่ปลุกอย่างนี้ปลุกให้เขาตื่นเองลูก
ถ้าดิ่งดิ่งดิโอ้ทำไมคิ้วย่นอย่างนั้นน่ะเจวา
ตื่นยังลูกได้เวลาอาบน้ำแล้วลูก ตื่นยังครับตื่นแล้วยังครับ ป๊าป๊าพร้อมยังน้ำเช็ค พร้อม
กำลังต้มอยู่ยัง
แต่ว่าได้ยินเสียงปุ๋งปุ้งอ่ะ
ป่งปุ้งก็ลองป่งปุ้งดู
เสียงปุ๊ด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  ปุ๊ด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  อ่ะเดี๋ยวตกเตียงอ่ะลูก อ๋อเริ่มร้องแล้ว เอ้ยบิดขี้เกียจอืดจึง อืดจึง เฮ้ย ชงหมิงเห่าอ่ะลูก อะชงหมิงเห่าอ่ะลูก
รู้ไหมใครลูกเจวารู้ไหมใคร
อะชงหมิงเห่าอ่ะลูกโอ้ยบิดขี้เกียจเอาป้าลมเริ่มเย็นแล้วค่ะเร็ว
เหรอ
เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าวัดอุณหภูมิน้องเจวาหน่อย เดี๋ยวมันเสียอุณหภูมิ
โอเคค่ะ
กำลัง ได้ที่เลยนะ
อุ้ยทำหน้าทำตาเหมือนเบ่งอื้อเลย
โอ้ ยปุ่งปุ้งปุ่งปุ้ง
ผมคือราชา อ่ะเริ่มร้องแล้ว อ่ะลืดร้องแล้วล่ะเริ่ม ไอ้อย่ากวนหน้าตัวเอง มัมมัมเหรอจะมัมมัมเหรอ อู้จะมัมมัมก่อนเย้วจะมัมมัมเย้ว โอเค